โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ กิจกรรมสักมังกรทองนะครับ เหมือนว่าย้อมสีจากกล้ามทองมาเลยนะใครอยากมีก็สามารถไปสุ่มใน Lucky Royal ตู้สุ่มการันตีได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เข้ามาแล้ว แล้วมีคนเปิดไมค์ด้วยว่ะเอ้ย เอาเรื่องว่ะ สวัสดีเพื่อนสวัสดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคครับ เดี๋ยวเราโหลดลงตรงพีคเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเยอะดี ผมชอบบูบูหน่อยนะ น่าจะ2ตีได้อะ ตรงนี้ แยกเลยครับเพื่อน แยกฟาร์มเลย แยกฟาร์มเลย
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอของหน่อย
เฮ้ย ไปไหนวะ ไวจังอะ น็อก น็อก
ขอของหน่อย
มีคนข้างๆด้วยวะ ใจเย็นนะเพื่อน โอ้โดนเพื่อนลาดอีกแล้ว สวยเพื่อนสวย ข้างในน่าจะเยอะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ โอ้ยเจ็บจัดเลยวะ น็อก สวย ฝั่งนั้นมีอีกเหรอ น็อก
Triple kill.
โอ้ย
Quadra kill.
น็อก
ถ้าบ้านเขา ตามกล้วยกินก่อน
ก็มาดิ
Dominating.
ใจเย็นครับ หมดตี ใจเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของ ชุบเพื่อนดีกว่า ตอนนี้มีเหรียญ700ว่ะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวชุบนะ โอ้เน็ต กระตุกว่ะ
ไปให้มันกูให้
โอเค เดี๋ยวไปชุบ
พอไปเลยส่ง
มีเหรียญ900แล้วชุบได้2 คนก่อนนะ
ว่าหน้าว่า ไปแล้ว ต่อไปแล้ว ต่อนี่แบบนี้มาดิ
ขาดอีก100เดี๋ยวใจเย็นๆนะเพื่อน
ฮะ ห้า ลงห้า ลงหัว
โอเค ชุบได้หมด
ไปแม่นั่งไปไป
มา ต่อเลยเพื่อนต่อเลย
โอ้ยเขาลูกน้องมันหรอลูกพี่มันโอ้ยเขาโดนเรียกคุยกันแล้ว โอ้ยเขาต่อแล้วออกคนเดียว มันเรียกคุยกันแล้วเขาขี่มาหรอวะ ไอ้ตัวมือพ่อหรอวะต้องไปต้นเป็นไหมหรอวะ
ตอนนี้คนเหลือ23คนนะ เฮ้ย ตรงเพื่อนมีคนวะ ตรงเพื่อนขึ้นรูปตีน
ของหน่อย
น็อก
ปัญหาเนี่ย บ้านมันว่ามันหลอก
เก็บของเลยเพื่อน เดี๋ยวไปช่วยทางนั้นก่อน
โอ้ยเป็นยัง มันมาช่วย
Rampage.
ปัญหาเลย กูออกเขามาได้บ้านนั่นนี่ พักหางเนี่ยเฮ้ยสอบวันยัง
น็อกพร้อมกันหรอเพื่อน
ขอบคุณนะ
ไปเอาโน่นมาข่อยเอาข่อยที่โน่น
ขอของหน่อย
จ้างอีกนิดนึงรถ4-5 พันอะไรครับน่า โอ้ย
ขอของ
เออไอ้คนนี้กูบอกให้เขาเลย คนเราหลอกเลย
จะมีคนชุบข้างล่างวะ
ตอนนั้น
มาตามมาเพื่อน เฮ้ย มีตัววะ
สอนทางเดียวทางนึงคน
วิ่งไปแล้ววะ
ทางแก้มัน คนเอาจนหน่อย
เจ็บนั่นน่ะ
อะไรของเขาเนี่ย เนี่ยต้อง เอาไปวัดเดี๋ยว
น็อก โอ้โห เจ็บเหมือนกันว่ะ
Killing spree.
ข้างบนเหรอวะ มาดิ
Killing spree.
สวยเพื่อนสวย
ขอของหน่อย
เก็บของเลยเพื่อน โอ้โห ได้ไหม ไม่เพื่อนพัดลมเข้าอ่ะ แรงจัดเลย ยังมีคนเก็บ airdrop ข้างล่างนะ เอาแล้วเบอร์3โดนอะไรอ่ะ เอ้ยมีตัววะ เจาะเลยเพื่อน
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
สวย กระตุกจัดเลยวะ
Killing spree.
เหมือนเน็ตไม่ดีอ่ะ เฮ้ยมีตัว อุ้ยชิบหายแล้ว ยิงหน่อยเพื่อน โอ้โหหลอยเหรอ
ขอบคุณนะ
ของหน่อย
อุ้ย เวอร์จัดอ่ะ สวยเพื่อน โอ้โห เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย ชุบหน่อยได้ไหม มาชุบมาชุบคนนึง สวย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  โอ้โห มันเวอร์จัดเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
มามามาชุบชุบชุบสวย
ขอบคุณนะ
ไอตัวนี้มันเป็นนะเนี่ยมันเป็นงานนะเนี่ย
ขอของหน่อย
โอเคเหลือ13คนแล้วเพื่อน อีเคียวขี่รถ สวยเพื่อนสวย ไปแล้วมีคนชุบ หัวใจ แล้วมีคนชุบหัวใจ ไปตามมาเพื่อนตามมา
ไปตรงนั้น
ตามมาตามมาเพื่อน
ตามมา
โอ้โห
ของหน่อย ของหน่อย
Team Wipeout.
หมดตี้ เว้ย มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปชูเพื่อนก่อนดีกว่าวะ กลัวเอาไม่ลงอ่ะ อุ้ยน่าจะตีตึงนะตีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปชูเพื่อนก่อนดีกว่านะ ชุบได้2คนนะ ไม่มีคนยิงกันอยู่ตรงนี้วะ ขอแจมได้คนดิเพื่อน น็อก
Killing spree.
มาดิ ที่นี้ตีตึงว่ะ
ไปตรงนั้น
สวยเพื่อนเจาะเลย เดี๋ยวเราเข้าหลังให้ สวย เหลืออีกตัวเดียวเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
ชนะ โอ้โห ยัดเต้า มาดิ มาดิ โอเค เกมนี้แบกเพื่อนได้นะ โอ้ย บวกเขาเยอะ บวก 104 ขึ้นแพท 2 แล้ว 14 คิว ดาเมจ 5,793 นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ